ท่านได้จัดหาหินคลุกมาลงให้ประมาณ 15 ถังสี 14 ถังปูน เห็นแล้วปลื้มใจดีใจน้ำตาแทบไหลกันทุกคน
เม็ดหินน่ะมีแค่นี้
เออ
ประชาชนชาวหมู่ 5 โคกใหญ่โคกกระท่อมโคกมะค่าหนองว่าบุลุมปูนขอขอบคุณท่านนายก เทศบาลและท่านสมาชิกสท.เทศบาลตำบลพนมรุ้งทุกท่านที่ได้จัดหาหินคลุกมาลงให้กับถนนสายโคกกระท่อมถึงหนองว่าชมพูระยะทางความยาวประมาณ 2 กิโลเมตรครึ่งท่านได้จัดหาหินคลุกมาลงให้ประมาณ 15 ถังสี 14 ถังปูนรวมเป็นระยะทางแล้วจะได้ตารางเมตรละ 14-15 ก้อน ประชาชนชาว โคกใหญ่โคกกระท่อมโคกมะค่าหนองว่าบูหลุมปูนและผู้ที่ร่วมใช้ทางเห็นแล้วปลื้มใจดีใจน้ำตาแทบไหลกันทุกคนท่านทำดีมีผลงานสมัยหน้าท่านมาแน่นอน
มันถึงพื้นดิน
เดิม
อันเก่าแล้วนี่เม็ดหินน่ะมีแค่นี้
เออ เออ
มีแค่นี้
เออ
เนี่ยพื้นดินอันเก่า
โอ้โห
เช่นนี้ถ้าไปถึงหนองวายชมพูก็2 โลครึ่ง
ครับ
2 โลครึ่ง
ครับ
ก็ แต่ทางหน้าฝนอะมันไปลำบากมาลำบาก
ครับ
ก็เลยชาวบ้านช่วยกัน รวมเงินกันเรียรายเอาดินมาลง
ครับ
ดินลงพอให้เป็นสภาพเดี๋ยวนี้
ครับ
แล้วเขาว่า ทาง เทศบาลเขาจะเอาหินคลุกมาปูทับให้
อ่า
ตอนนี้ก็เอามาจริงแต่มันก็น้อยน้อยน้อยจริงๆน้อยมาก
น้อยมาก กี่คันรถที่เอามาเห็นเมื่อวานบอก
ได้ยินว่า3 คันรถทั้งหมดนี่
3คันรถแต่ความยาว2 กิโลครึ่งกับ3คันรถเนี่ยมันพอดีกันไหม
ก็คงจะได้เหมือนที่เห็นเลยมั้งครับ
ครับ ถามนิดนึงลุงถามนิดนึง เมื่อวานเนี่ยทำไมถึงตัดสินใจอัดคลิปโพสต์ลงไปแบบนั้น
เพราะ เห็นหินแล้วมัน เหมือนมัน ถ้าไม่ใส่เสียจะดีกว่าถ้าอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันน้อยมันน้อยจริงๆครับ
เออ เป็นการเหน็บแนมหรือว่าแทงใจดำเทศบาลไหม
ครับครับ เหมือนประชด
ประชด
ครับเหมือนประชด
ครับแล้วอยากจะฝากอะไรถึงเทศบาลไหมครับลุง
ก็อยากจะฝาก ถนนเส้นนี้ เพื่อหน้าฝนประชาชนสัญจรลำบากการเกษตร จากขนของ ข้าวขนออกก็ลำบากอยากจะให้เอาหินคลุกหรือมาสร้างถนนทำอะไรให้มันดีหน่อยครับ
ครับ ลำบากไหม
โอ้ยลำบากกันมีนัดรถแมคโครมาจกบิ่งฝุ่นกันเต็มเข้าบ้านกัน
เหรอ เหรอ ฝุ่นก็เข้าบ้านแล้วเห็นว่าเขาเอาหินคลุกมาลงเขาเอามาลงแค่นิดเดียวเนี่ยรู้สึกยังไง
จ้ะ โอ้ยฟังบอกนะจ๊อบปะจ๊อบหน้าบ้านฉันหรือว่า
อ่า
3 คันละวะ
เอามาลงแค่3คัน พื้นที่2 กิโลกว่าๆเนี่ยนะ
นี่แหละดูอะ แค่นี้เอง
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ